สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น นะครับได้มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงวัย ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับให้ชื่อโครงการนี้ว่าแก่นภูมิปัญญาอีสานรุ่นที่ 1นะครับ วันนี้ก็จะได้ สาธิตในหลายๆเรื่อง ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย ได้ศึกษาได้เรียนรู้ทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับอย่างที่ท่านทั้งหลายจะเห็นต่อไปนี้นะครับครับต่อไปก็ขอเชิญท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับได้รับชม หมอลำพื้นนะครับโดย คุณพ่อ กิเลนทองหรือคุณพ่อสมควรค้าเอ็น และก็คุณพ่อองอาจแสนประถม การเป่าแคนนี้ก็โดย พ่อขุนดันหรือพ่อหนูเรียง เนตรสุภาพซึ่งเป็นผู้เป่านะครับขอเชิญท่านชมได้ต่อไปครับ
10 นิ้วย่อมือน้อม เมธีจอมปราด บนใดผิดให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมบางวางบ่ควร มวลประชาชมร่มค้นผุด มหาจุฬามือนีพร้อมเพียงกันสองลอง มีมติถูกต้องหมดเกี่ยงคู่สุคนเนาะพี่น้อง มือนี้ผมสมควรพร้อมกับพอองค์อาจ จิตเปรียมหล่นดูดดื่มอาหารใจได้รับความกรุณาเมตตาดีเยี่ยม ศาสนาเฮายังเหลื่อมใสงามงามกว่าเก่าเด้อพวกพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นมื้อนี้มาในนาม ย้อนยก หมอลำเถ่าเก่าแต่ว่าผู้มามื้อนี้เป็นเถ่าใหม่เถ่ารุ่นใหม่ ย้อนยุคถึงอดีตข้าวหลังเบื้องพ่อทนสู่ต่ออนาคตข้างหน้ามองได้ก็บ่เห็นศิวกรรมหรือเว้นแมนเหมือนทั้งสองด้าน ต่อใต้น้ำต่ำแล้วจังเห็นเป็นการย้อนยุคถึงคุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ตุลาการ ที่เพิ่นสอนลูกสอนหลานเพิ่นบอกไว้ตั้งแต่โบราณว่าโบราณเว้าเป็นเงาคือแวนเก้าเฒ่าแก่10เฒ่าแก่ว่าทอผัวและเมีย10ผัว10เมียก็บ่คือพ่อกับแม่10พ่อกับแม่ก็บ่คือบิดามารดาผู้ที่ให้กำเนิดเกิดมาฉะนั้นหมอลำรุ่นเก่าแต่กี้เพิ่นสิมี กระบองมัดใส่ด้ามเสียมเดี๋ยวบ่มีดอกไฟฟ้ากับบ่มีหนทาง ก็ลำบากนะครับซุมือนี่ต่างเก่าบ่คือหลังมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเวลากับบ่หลายเพราะฉะนั้นผมสิขออนุญาตสาธิตเพราะเป็นสังเขปตั้งแต่หมอลำอินตาไทยราชตั้งแต่คุณแม่แสงแสงอรุณพอบัวแก้ววิเศษคุณล่ะครับเอาเพราะเป็นสังเขปเนาะ เพิ่นจังว่า ออกมา บัดนี้ ข้าขอนอบนอบนิ้วองค์พระบาทนาโถ องค์พุทโธธัมโมพัมสังโฆพร้อม ทั้งพระสงฆ์องค์กาผู้ถือผ้าอาจเลิศว่าจะหวานอ่อนเจียงใจเตียงต่อสิน ห่วยมาคือมาสั่นแถมหมอลำ <laughs> ว่ามัน ย่านว่ามันย่านแลนหนีดอกย่านว่าสบอารมณ์เนาะพ่อแม่ แต่ว่ามามือนี้เป็นมือเต้าเขาที่ประชุมก่อนความไหววอนเทพา คู่สุอันคันคำ ข้ามาลำวันนี้ให้เกินเขาหลายศอกเฮ็ดอันใดก็ให้เพียรอย่ามีเปื้อนเลียนไหล ขอให้ผู้ขาได้ชัยโชคเกินเขาอย่ามีเบาบางบอกคู่สุอันให้นำคุม ยายเสียหรือแพ้บกบางจากยางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มหาจุฬาให้มาเทียมแทบข้างขัวซ้ายอย่าลายมี ข่าวลำมือนี้ทุกที่ให้มาดูทั้งผีหน้าผีผู้ตาลักบ้านผมขอบนบานเว้าเชิญเอาให้มาลำฝากคุณเนยทั้งคุณแม่ธรณี อยู่กำภายพื้นแผ่นดินขอไว้วอนทุกสิ่งให้มาลำแลหลิงให้มาอิงตัวผมอย่าวันไว้ใจสถานมาหาในงานวันนี้ให้เกินเขาลายศอกเฮ็ดอันใดก็ให้เพียรอย่ามีเปื้อนเลียนไหล สาธุเด้อสาธุเด้อขอให้ผู้ข้าได้ชัยโชคเกินเขาอย่ามีเบาบางบกผู้สุอันในน้ำกลุ่มยายเสียหรือแพ้บกบางจักยางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเทียมแทบข้างขวาซ้ายลายนี้สาธุเด้อคุณพระพุทธให้มาบังทางหลัง คุณธรรมังให้มาบังทางหน้ารักษาตนให้แข็งไฟส่วนข้างขวาและซ้ายพระสงฆ์นั้นให้ลำแลมือแม่พี่น้อง พี่น้องได้มารวมกองบุญจังมันดีใจหลายได้ลังมาโหมทอง นี่มันก่อนเปิดฉากตั้งแต่เก่า คันเดินดงเพิ่นสิว่า เป็นทำนองอีสานเพิ่นว่าของเก่านี่เก่าศีลเก่าธรรมคันหาพระก็เอาแต่พระรุ่นเก่าหาแต่ของเก่าๆสันเด้เนาะ เขาวัดฟังธรรมเพราะฉะนั้นหีด12ข้อง14หีดยีข้องเจียงหีดเมืองข้องบ้านหีดที่หนึ่งพระสงฆ์เขากำเพิ่นสอนลูกสอนหลานหีดสองน้ำหาฟืนมาไว้หีดสามให้ท่ายกตักเตือนให้ทำเพี้ยนเอาบุญขอจีเพิ่นสิสอนลูกสอนหลานหีดที่สี่ดอกไม้บูชาหีดหามาหดสงพระเจ้าหดผู้เฒ่าเล่นตุ๊ดสงกรานหีดหกหลานทำบุญตักบาตรอย่าให้ขาดเอาบุญบังไฟหีดเจ็ดไปบวงสรวงอาหักหีดแปดคักบุญเขาพรรษาหีดเก้ามาบุญเขากระยาศาสตร์อย่าให้ขาดเขาประดับดินหีดสิบกินท่านบุญเขาศาสตร์11หากบุญออกพรรษา12มาบุญกฐินสร้างกอพ่อแต่ไตมาดสิ้นสงอยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนบ่เปลี่ยนแปลงกำหนดไว้ชนชาวไทยก็ล้อทาวันเวลาสิมาฮอดมวลชาวพุทธทุกทวนนาพากันเต้าแต่งตานพุทธการในขังพุนปางกวนข้าวพฐมพระบรมสัมมาศาสดาทรงตรัสไว้ เพิ่นกำหนดเอาไว้ในวันแหลม1 ค่ำเดือน11ให้กระทำนำกฐินทอดให้สงสีได้ว่าอยู่กองเดือน12ก็สิสิ้นเมื่อเขตกฐินทานตรงวันเพ็ญพอดีที่พระองค์ทรงสีมีประวัติเอาไว้ในตำนานขานกล่าวสืบเรื่องเล่าแต่ขังคุณบุญนี้ว่ากฐิน โอ้ย สวยงามงามพี่นี่เอ้ยพี่นี่เอ้ยน้อ บัดนี้แต่กี้กันบัดนี้ท่านออกแล้วเตรียมตัวแล้วสิลงปางรีบด่วนท่านนี้พระจันทร์นวลสองแกงใบนาซื่นใส ขันสิออกมาแล้วขันบ่เดินเข้าไปผู้อยู่ทางในสิบ่ได้ออกมาแต่กี้บ่มีผ่าศาสตร์เด้นั่งอยู่หันสมมุติกันอยู่หันละขันย่ำโศกคำแก้มตีหัวเขาเจ้าของโอ้ในหัวใจสดชื่นพอเพิ่นจะให้คล้องเมืองเถอะเด้ในนั้นสมัยนั้นพญาเพิ่นว่า ยกขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เลยว่าบาเท่า เจ้าก็ใหญ่มาพ่อสมควรแล้วพอสิมอบเมืองให้เจ้าคล้องนางว่าสั่นเพิ่นก็เลยว่าบากะรับพาขอพ่อแม่สั่งสอนมา เฮ็ดไปตามของเมืองผู้สุอันก็ทำได้ แต่ว่าจิตใจเท้าตัณหามามัดผูกและเห็นสาวกะบ่ได้ใจโอกเอากะสัน วันนี้บาไทยเท้ามองเห็นสาวน้ำลายเฮีย เว้าแบบบ่อายภูเขาโบราณว่าเมียบ่มีอยู่ซ้อนบาเท้าอยู่บ่เป็นว่าแต่เห็นสาวพายกายทั้งมา พ่อจะเอินว่าคุณแม่ ตาหนึ่งแลเบิ่งขาตาหนึ่งแลเบิ่งหน้าพ่อจะไปเกินชี้แอวเห็นสาวสาวห่วยเห็นผู้สาวงามปานนี้สิลุกขึ้นซะแล้วบาดเนี่ย ได้กี่ยืนโดนมาได้ปานเห็นแก้วดวงประเสริฐไพฑูรย์คุณผู้เป็นแฟนรักไปอยู่ใส่นอปานนี้ สร้างบ่มองมาภายมหาจุฬาให้ไอลำเนมแม่ ลาคำเอ๋ยสูงหรือต่ำดำหรือขาวกำแหล่ว่าแต่มาพบพอเสี่ยวซอนแม่นความสองสมงามงามสมงามงาม โอ้ยพี่นี่เอ๋ยพี่นี่เอ๋ยนอ เอาเดินมาเนี่ยสิพาเมียเข้าไปในห้องสักคนตัวจังเดินดงไหมล่ะ <laughs> สมประสงค์แล้วของเมืองตุมไพสมประสงค์แล้วของเมืองตุมไพพวกผู้นายผู้ใหญ่มหาดเล็กทำพร้อมตามข้างวางถนนแตกจนละจนสนั่นดินไว้มีพวกไทยเล่าเจ็ดจึกแก้วแซวตึงเศร้านครกวางชัยโยลองส่งเสียงชัยโยส่งทายสบายพร้อมความมาองค์หลังฟาดฟงร้องทรงแต่ขับว่าจะคันละนานับประมูกวางทั้งของมองดูแล้วแววไว้ใส่แงวมีเสียงปีแก้วอ่อละอิงจอมหมู พวกเจ้าสู่ผู้สาวบ่าวในกรุงนี้สาวไหลผู้ลังงามตามน้ำตามทางน้ำไหลลงตามตาทาดทาดน้ำผู้โอนเทงเลียงลงทาดทาดน้ำผู้โอนแองสีลาเบิ่งมันไหลมาโหมแม่นาทีวังน้ำ ถึงลำถึงเศร้า ดวงตาเท้าชำเลืองมองสาวอยู่ทางพี่สดชื่นดวงตาอายนี่ชำเลืองมองสาวอยู่ทางพี่สดชื่นคืนจิได้ดังเขาว่าเอาไว้อยู่โดนซาจนว่าตนพี่นี่มีเมียไว้เหลือใจได้มาสร้างผ้ากันเว้าสิไปจ่าตานน้ำไผ่กะบ่เสือสิผ้าเมื่อเบิ่งบานไปบ่แม่คุณบ่แม่นเย้ยล้วนแต่ความจริงแผนกเมียสมมุติดอกสุวรรณผมได้ สนใจรีบจองโดยด่วน สนใจรีบจองโดยด่วนอย่ายั่วยวนกันเล่นนะเธอสายตาส่องมาอยู่เสมอเดี๋ยวนี้ผมรักเธอสาแล้วฝ่ายเดียวขอวอนเจียวแฟนไผก็ตามสร้างขอวอนเจียวแฟนไผก็ตามสร้างตกเป็นทาสรักแล้วสิของอผู้สาวห่างและหมายพี่ชายบ่ตีเตือนเฉพาะเมียของเขาพี่บ่เอามานอนสอ โอ้ ที่ตาลีที่หยุด โอ้ ครับ ถึงล่ำถึงเศร้า วันนี้พ่อลูกสาวมาหอดพอแล้ว พ่อก็ที่สอนลูกสอนเต่า ลา มีเหตุห่อน หัวล้านแย่ผู้ใดพนามาหอดอีพอเจ้าท่านผู้ขามาอันใด โอ้ยลาเอ้ยเพิ่นว่า บ่มีผู้บอกผู้สอนคำสอนนี่คือของจริงได้ลูก เพิ่นว่าบ่จำเป็นเด้ให้ตัวอย่างเป็นผัวเป็นเมียกันคือกันผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าให้เอื้อนข่อยและเจ้าสะพงถั่วเท่าสัวสิวังเวลาบ่หลายนะครับแต่ว่าผู้ล่ำกับทึ่งเศร้ากับว่าเป็นอย่างมาด้วยใจด้วยความเคารพคุณพ่อคุณแม่หักแพงแบ่งปันเนาะแม่เนาะ ผูกพันดีกว่าผูกร้อยยี่ดอก <laughs> โบราณเพิ่นว่าให้หูจักยืนหูจักย้อนหูจักปอนหูจักดียืนย้อนปอนดีสนี่คนเราถ้าอยู่ในลักษณะ4D นี่สุดยอดเพิ่นว่าจังสันเด้ผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกัน 4D ก็คือ1ดินดี น้ำดีลมดีไฟดีธาตุสี่ปัจจัยสี่เนี่ยอยู่กับหม่องเฮานี่ล่ะพี่แม่เพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าลานางเอ๋ยเป็นสาวนี้คือจีดอกบักม่วงไผมาเห็นก็อยากทวงสิกินก้นก่อนหัว เพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าให้เอิ้นข่อยและเจ้าทะพงเท่าสัวสิวัง อันว่าของกินนั้นให้นางปันไปสามส่วนเด้อลาลาส่วนหนึ่งนั้นปันไปใส่ละพอส่วนหนึ่งนั้นปันไปให้พระภิกษุสามเณรพร้อมพำขั้นตักบาตรและหยาดน้ำทำบุญสร้างยาสีไหล ส่วนสองนั้นปันไปให้ฝูงยายเบียงยาฝูงแม่ป้าหน้าสาวพร้อมพำเอา ส่วนสามนั้นนางหน้าน้อยประสงค์ตั้งจังจินเด้อล่าเด้อ ขั้นแม่นผัวจินแล้วขั้นแม่นผัวจินแล้วได้สามคำพร้อมพำได้สามคำนางจังจำนำกลว่าปนแจง ยามแรงนั้นให้ตื่นก่อนนอนลุ้นให้นางปุ่นดาจัดดอกแตงแปงเมืองบาน เนี่ยเพิ่นสอนไว้ขั้นนังทำจังซี่ผัวที่อยู่ทินห้องผู้เพิ่นอยู่ทินห้องเรียกสื่อเทวดาเพิ่นสิมาตรวจตาสู่ศีลจริงแจงผัวเมียใดแปลงทรงนี้คนนิยมนำมากเทวดาอยู่ฟ้าสิมายองคู่สู่องค์นงนาง โอ้ยคำแพงพ่อนี่เอ้ยพ่อนี่เอ้ยน้อ ผู้ชายออกมา อยากอายพ่ออยากอายแม่ตะกี้คันไปเล่นสาว ขั้นผู้พอผู้เฒ่าว่าพาไปก็บ่ได้ไปเด้ คันนั่งขั้นใดจังซี่เพิ่นก็ว่าขะล่ำเพราะว่าขั้นใดก็บ่คือสมัยนี้ ขั้นใดผูกเนาะอีแม่เอาข้าวเอาโซ่ผูกคันไปนั่งอยู่บันไดจังซี่เพิ่นก็ว่ามันขะล่ำมันก็ขะล่ำสละเพิ่นเป็นห่วงลูกเต้าเพราะว่าสมัยนั้นนุ่งสูงน้อยก็บ่มีเนาะ เพิ่นก็เลยว่ามันขะล่ำหาบ่หาตกบันไดหาบน้ำขึ้นบันไดจังสี่คนตะกี้ป้าต่อสู้สู้อย่างเดียวอดทนอดกั้นอดออมอภัยคือจังคุณพ่อคุณแม่มามื้อนี้ล่ะมื้อคืนผู้ขานอนคืนฝันยังวะฝันเห็นเป็นไร่ต่างฝันเห็นคุณพ่อคุณแม่ป้าชมลมเฮานะครับเพิ่นประไสผาสินผืนลั่วมีไหมตั้งบันไดผมสิได้มาซอยในงานนี่จะเป็นบุญสมภารบารมีมุ่งล้อมจอมถ้ำน้ำเลื่อมเนาะอีแม่ เวลาบ่หลายเพราะฉะนั้นผู้บ่าวเพิ่นก็เลยเผยว่าจ่าออกมาว่า โอ้ยเว้าพื้นเจ้าของก็น่าบาดเนี่ยมันจังว่าผิดใจคนเนาะ แต่กี้มักผู้สาวแห้งหลายอีแม่เอ้ยเหลียวเห็นแอ่งน้ำก็ดีใจหมาฉี่เหี้ยนของเขาก็งาม ผู้สาวไปตั้งน้ำที่กี่เกิบกับว่าใส่ดอกแม่เอ้ย พักกันไปนั่งจอบเบิ้งหาบักหญ้าไปปลูกไว้น้ำคันเทน่า สิเห็นแต่เคิงแฉงเพิ่นบอกให้ลดให้ละให้เลิกสมัย เขาก็ลดกะละอยู่ดอก ลดกางเกงนี่ก็ลดหัวลงต่ำ เลิกขาขึ้นสั่นกว่าเก่า <laughs> เลิกขึ้นเลยนะละออกมันเป็นสมัยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแต่ว่าเกาศีลเกาถ้ำเฮานี่ เว้าเลี้ยงเจ้าของบาทเนี่ยเพิ่นว่าอย่าจับผิดให้มองในแง่บวกเพิ่นว่าจังสั่นมือนี้จะว่าโอ้ย ฟ้ามืดกุ่มแสนงนบางบทหนทางไกลเป็นกลายเป็นไก่น้ำเคยใสลักไว้กับรักษาไว้บ่ให้มันคุณเนาะอีแม่เนาะเพราะฉะนั้นหมอแช่นมือนี้มาพอกันแช่นนี่แม่นแช่น8 2 8เป็น16 3 8เป็น24 3 4เป็น12หมอแช่นขุนดันนี่อยากมองตั้งแต่สาวซ้ำน้อย ต่อลูกก้อยอยากลองต่อยเบิ่งเด ลงลายเสนั่นกับลายปูสายเสียงแช่นได้ดังมายันแย่ยันแย่ยันแย่แย่ยันแย่ยันแย่ยันแย่หักไม่แง่หูหอยหูปูคันมันหูของหนูบ่มีเงินบ่ได้แง่นี่ไล่แค้น <laughs> ไล่แค้นเท่าโบราณเตกี้เนาะ นี่เป็นสาธิตขันสาวคือกันขันว่าใส่สวยแต่หน้าสวยเครื่องเอระว่างาม ไปสร้างยางงามให้ด้อมหัวลงกลมสมือว่าเป็นจังสันนะครับมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปให้เคารพ คุณพ่อคุณแม่ผู้จะให้กำเนิดเกิดมา เพราะฉะนั้นผู้ขาได้มาสาธิตเพิ่นว่าเวลาบ่ไหลเอาให้สัญญาณฉายไฟมาบอกเด้อ ตีโอนั่นจังสันตัวโอ้ยผู้ขาแห่งว่าล่ะเพิ่นกันให้บอกเอาเตือนเอาเด้ออีพ่ออีแม่เต้หมกขันบ่มีไม้ขัดมันก็เฮียเนาะ ผู้ขา เอาฟ้อนได้เด้อคุณแม่มื้อนี้วันพระกับฟ้อนได้ฟ้อนแบบมีศีลบ่เป็นหยังบ่เดือดร้อนไป <coughs> โอ้ยผมว่า กะย้อนฝนดีมื้อนี้ผมมองเขาเห็นด็อกเตอร์อาจารย์พ้นเผาฟ้อน แสดงว่าบุญหลายผมมาเห็น จับทุกคนทั้งคุณพ่อแม่ สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม่นมีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นพอถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน โอ้ยสมอ่อนซ่อนแต่คนมีศีลย้อน เพลินก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสม คิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชาย อยากคู่ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดล่ะเขาเป็นคู่ซ้อนแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่อยไผมาตอม หอมลายสิแม่นแก้มนางหอมต่างสาวอื่นๆ ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง เพลินก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบาดใจ ชายอยากคู่ว่าบ้านอยู่ใส ผู้ใดล่ะเขาเป็นคู่ซ้อนแม้นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่ให้ไผมาตอมหอมลายสิแม่นแก้มนางหอมต่างสาวอื่นๆถ้าได้ตัวน้องมาประคอง สักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง
น้อยเชิญ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นได้นำเสนอนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งซึ่งเป็นการรักษาภูมิปัญญานั่นก็คือการพัฒนา นะครับการพัฒนาด้านศักยภาพ ผู้สูงอายุผู้สูงวัยด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีชื่อว่า แก่นภูมิปัญญาอีสานนะครับรุ่นที่1นะครับ พี่น้องทั้งหลายสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ จากการที่ได้ชมนะครับ มีความสนใจแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดถ้ายังมีข้อข้องใจนะครับ ได้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น หรือตามหมายเลขสถานที่ติดต่อตามที่ขึ้นชื่อในภาพที่พี่น้องทั้งหลายได้รับชมรับฟังนี้นะครับ และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเพื่อนำไปใช้เป็นการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานของเราสืบไปครับกราบขอบพระคุณครับ